คุณกิตติพร นันตานนท์ Mrs.Thailand World 2021 Mrs. World Photogenic 2021 Founder ผู้อำนวยการกองประกวด Mrs.Thailand World ได้จัดงานแถลงข่าวเปิดตัว PD ตัวแทนระดับจังหวัดนำร่อง Mrs.Thailand World 2025 โดย 6 จังหวัดแรกกับทัศนคติและเป้าหมาย ในการเฟ้นหาสตรีแต่ละจังหวัด ได้แก่ จังหวัดกรุงเทพ ภูเก็ต ชลบุรี นนทบุรี กาญจนบุรี และสุพรรณบุรี โดยผ่านแคมเปญ Queen of Every Province: Official Welcome PD Mrs. Thailand World 2025 1 จังหวัด 1 ควีน แคมเปญนี้จะรวบรวมความหลากหลายของวัฒนธรรม และการสร้างแรงบันดาลใจในสตรีไทยให้มาอยู่ในเวทีเดียวกัน
ปีนี้ค่ะก็เป็นปีแรกที่พวกเราลงจังหวัดต่างๆ ทั้ง 77 จังหวัด เพราะเราอยากให้แรงบันดาลใจ แล้วก็แรงกระเพื่อมของ Empowering Women ไปทั่วประเทศไทยค่ะ ก็เลยจัดเขาเรียกว่าจังหวัดนำร่องของเราก็เลยเกิดขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยค่ะ วันนี้ก็5ไหมคะ
5 จังหวัด
5 จังหวัดที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ เป็นครั้งแรกของเวทีเรา เพราะเรามองแล้วว่าการทำแบบนี้จะทำให้ทุกๆจังหวัดเนี่ยค่ะเข้าถึงในกลุ่มของสตรีที่ผ่านการสมรสแล้ว แล้วก็ไปเป็นแรงกระตุ้นในการที่ทำให้เขาเนี่ยสร้างแรงบันดาลใจ หรือว่าขับเคลื่อนในการใช้ชีวิตมีพลังของเขามากยิ่งขึ้น รวมไปถึงในเรื่องของ ธุรกิจนะคะท้องถิ่น แล้วก็กิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น CSR ที่ทำให้พวกเราทีม Mrs. Thailand World เข้าถึงได้มากขึ้น ก็เลยเป็นระดับจังหวัดแล้วเราคิดว่าจะทำต่อๆไปค่ะ จริงๆแล้วเราเอาตามความสะดวกของ PD เนี่ยแต่ละจังหวัดที่สามารถที่จะแต่งตั้งขึ้นมาก็ได้ ตามความที่มีคุณสมบัติเหมาะสม หรือจะจัดการประกวดก็ได้เช่นกันค่ะ ต้องบอกว่าตอนนี้ยังไม่เจออุปสรรค เพราะว่าเราเพิ่งเริ่มต้น ยังไม่เจออุปสรรคเพิ่งเริ่มต้น เรากำลังพยายามที่ทำให้ทุกๆจังหวัดเนี่ยค่ะ รู้จัก Mrs. Thailand World ว่าเราไม่ใช่เพียงแค่เวทีประกวดนางงามที่ใช้ความสวย แต่เรากำลังส่งต่อพลังและทัศนคติไปสู่สังคมแล้วก็สตรีทั่วๆไปค่ะ คุณสมบัติของ PD ของเราอะนะคะ ก็เป็นคนที่อยู่ในพื้นที่หรือในจังหวัดนั้นๆ หรือ เขาเรียกว่าอะไรมีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับในจังหวัดนั้น เพื่อเราที่จะผลักดันและส่งเสริมในจังหวัดของท่านด้วยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็ต้องมีความที่แบบอยากจะมีวิสัยทัศน์ แล้วก็มีvision ร่วมกับเรา นั่นก็คือการที่ขับเคลื่อนempowering ไปด้วยกันนะคะ แล้วก็ขับเคลื่อนสังคมไทยจากเวทีนางงามระดับประเทศ ระดับจังหวัด ระดับประเทศไปสู่ระดับโลกและนานาชาติได้ค่ะ
ค่ะจุไรรัตน์ บุตรประเสริฐวิชานะคะ ก็เป็นปีแรกแล้วก็เป็นการทำPD ครั้งแรกของจุไรรัตน์นะคะ ก็จริงๆแล้วไม่มีอะไรค่ะ มาจาก passion ล้วนๆ อยากทำอะไรใหม่ๆ แล้วก็อยากจะเข้ามามีส่วนร่วมกับสื่อที่จะเป็นกระบอกเสียงให้กับด้าน CSR โดยตรงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือPD กรุงเทพค่ะ อยากจะเป็นกระบอกเสียงในเรื่องของการส่งเสริมด้านเศรษฐกิจด้วยนะคะ เพราะว่า เมืองหลวงถือว่าเป็นเมืองหลักที่ เป็นเมืองที่ทั้งส่งเสริมทางด้านอาหารวัฒนธรรมนะคะ รวมไปถึงระบบเศรษฐกิจในประเทศไทยค่ะ สั้นๆแค่นี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ แป้งวาทินีจินส์นะคะ ตำแหน่งรองอันดับ 3 Mrs. Thailand World 2024 และบทบาทใหม่ค่ะสำหรับ PD ชลบุรีนะคะ อยากจะประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับสาวๆนะคะ หรือผู้หญิงที่สนใจเข้ามาสู่วงการนางงามนะคะ นางงามไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวนะคะว่าคุณจะไม่มีความสามารถหรือใดๆนะคะ เวทีเราเปิดรับเพราะว่าเราต้องการหานางงามที่มีทัศนคติที่ดี แล้วก็มีอยากพัฒนาตัวเองรับรองว่าเวทีนี้ค่ะ ให้คุณได้มากกว่าประสบการณ์มากกว่าที่คุณคิดนะคะ แล้วก็อยากจะส่งเสริมนะคะว่าเวทีนี้มันคือ New Community นะคะที่สามารถทำงานร่วมกับจังหวัดได้โดยเฉพาะจังหวัดชลบุรีค่ะ ซึ่งเป็นจังหวัดที่สำคัญทางภาคตะวันออก และรับรองเลยล่ะค่ะว่าคอนเซปต์ของจังหวัดชลบุรีปีนี้จะต้องว้าวแน่ๆ เพราะว่าเราจะส่งเสริมทั้งทุกด้านทั้งเรื่องซอฟต์พาวเวอร์และการท่องเที่ยวด้วยเช่นกัน ยังไงเรียนเชิญนะคะ ขอบคุณค่ะ
ภูเก็ตนะคะ
สวัสดีค่ะกรศักดิ์ศิวกุลนะคะ ปีนี้เป็นปีแรกของการ เข้ามา ทำ PD นะคะของการประกวด Mrs. Thailand World นะคะ สาวงามที่เราอยากได้นี่เราเปิดกว้างมากๆค่ะ เพราะเราค่อนข้างจะ Open Mind นะคะ เราอยากได้สาวงามที่มีความเชื่อมั่นในตนเองค่ะ มีความ confidence ในความสวยในแบบฉบับของตัวเองค่ะ ไม่ว่าคุณจะมีความสวยในรูปแบบไหนนะคะ เราไม่มีคำจำกัดความของคำว่าสวยนะคะ ฉะนั้นอยากเรียนเชิญทุกท่านที่อยากเปิดมิติใหม่ อยากเปิดโอกาสให้ตัวเอง อยากมองหา connection แล้วก็เปลี่ยนชีวิตของตัวเอง ขอเชิญให้ทุกคนลองเข้ามาประกวดกับเวทีแห่งนี้นะคะ แล้วทุกคนจะรู้และจะสัมผัสได้ว่าเวทีแห่งนี้เป็นเวทีที่ให้อะไรได้มากกว่าที่ทุกคนคาดหวังหรือคิดเอาไว้นะคะ
ครับแล้วก็ขอเสริมนิดนึงนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวนะครับทุกท่านทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าจังหวัดภูเก็ตเป็นเมืองแห่งไข่มุกอันดามันนะครับไข่มุกอันดามันแล้วก็เราก็ต้องการที่จะเล็งหาผู้หญิงนะครับที่มีความเพียบพร้อมทางด้านของความสวยงามทางด้าน inner ขอย้ำนะครับ inner แล้วก็ outer สำคัญมากสำหรับผมนะครับแล้วก็อยากให้ผู้หญิงท่านนั้นที่เข้ามาประกวดนะครับมีความเป็น confidence แล้วก็ ช่วยมาผลักดันส่งเสริม Mrs. Thailand World ภูเก็ตสู่ Mrs. Thailand World ของประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง และผู้หญิงคนนั้นนะครับต้องมีคุณสมบัติเพียบพร้อมที่จะมาเป็นคอนเซปต์ของภูเก็ตก็คือ Queen of Woman นั่นเองนะครับ อย่างเช่น Queen of Andaman นะครับ แล้วเจอกันครับ
สวัสดีค่ะ แนนปารณีนะคะ PD นนทบุรี
เออ
ได้
อันนี้ PD เหรอคะ
PD ค่ะ ก็ PD นนทบุรีนะคะคอนเซปต์ในปีนี้ของเรานะคะ เราจะส่งต่อความมั่นใจนะคะ คุณค่าของสตรีที่ผ่านการสมรสแล้วนะคะ ให้ออกมา shine ตัวเอง power ในตัวเองนะคะ แล้วก็ส่งเสริมธุรกิจนะคะ ในด้าน soft power ไม่ว่าจะเป็น food หรือธุรกิจนะคะ ในจังหวัดนนทบุรีนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนนะคะสาวๆนะคะ ที่ผ่านการสมรสแล้วนะคะ มาเป็นตัวแทนจังหวัดนนทบุรีกันค่ะ คว้ามงใหญ่ในปีนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ PD จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ก็ สิ่งที่ผมคาดหวังจากสาวงามจังหวัดกาญจนบุรีนะคะคือผู้หญิงที่เพียบพร้อมด้วยคุณสมบัติต่างๆ มากมายอย่างที่เราทราบอยู่แล้วนะครับ นอกจากความสวยแล้ว เราต้องการผู้หญิงที่พร้อมสวยสับรับมงกุฎนั่นเองนะครับสิ่งแรกที่เราอยากได้นั่นก็คือปัญญาอย่างที่ผมบอกเลยนะครับ
โอ้โห
คนที่จะมาเป็นตัวแทนจังหวัดกาญจนบุรีนะฮะควรจะสามารถทำงานร่วมกับ กองแม่ได้นะครับทำงานร่วมกับ CP ได้โดยส่วนตัวผมแล้ว ผมเป็นคนเข้าใจบริบทของนางงามมากที่สุดนะฮะว่านางงามต้องการอะไร และเวทีต้องการอะไร เพราะฉะนั้นสาวงามที่จะเข้ามาอยู่จังหวัดกาญจนบุรีนั้น อันดับแรกเลยครับทำความเข้าใจกับตัวเองให้ได้ก่อนว่ามาอยู่ณจังหวัดกาญจนบุรีต้องการอะไร และนำมงกุฎไปทำอะไร ยินดีต้อนรับสาวงามทุกๆท่านที่สวยสับรับมงกุฎครับผมขอบคุณครับ
อ่า
ครับ สวัสดีครับ แอล ชานนท์โสพลภัทรดารินนะครับ ก็ในฐานะที่เป็น PD จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เนื่องด้วยสุพรรณบุรีของเรานะครับ เป็นเมืองแห่งประวัติศาสตร์นะครับ แล้วก็ ด้วยคำขวัญเขาก็บอกอยู่แล้วเนาะ เรื่องศิลปวัฒนธรรมเอยเนี่ย เราจะเน้นทางด้านนี้ ฉะนั้นนางงามที่เราอยากได้นะครับ ก็อยากไปให้ได้คุณแม่ที่ มีความพร้อมในทุกๆด้าน พร้อมที่จะเป็นทูตวัฒนธรรม เป็นทูตของการส่งต่อทางด้านซอฟต์พาวเวอร์ในด้านต่างๆ ก็คือ 5F บวกกับ 2F นะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็น Food Film Festival Fashion และ Fighting นะครับ แล้วก็ยังมีอีก 2F ก็คือ Fierce ก็คือความเชื่อนะครับ แล้วก็ Fit คือสุขภาพ เพราะว่าตอนนี้นะครับ ประเทศไทยเรากำลังส่งเสริมในการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพก็คือ Wellness นั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้แหละครับ ก็อยากให้ได้นางงามที่มีความสามารถในการบูรณาการทุกสิ่งทุกอย่าง รวมเป็นองค์รวมออกมาได้นะครับ แล้วก็สามารถทำงานร่วมกับกองได้ ทำงานร่วมกับทุกภาครัฐ ทุกภาคส่วนได้ครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอฝาก นางงามทุกท่านนะครับที่สนใจจะมาประกวดนะครับ เปิดโอกาสให้ตัวเองนะครับ แล้วก็หันมาพัฒนาดูแลตัวเอง แล้วก็มาพัฒนาประเทศชาติและสังคมเศรษฐกิจต่อไปครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่เอกกรวรรณแซ่เรานะคะ ในฐานะนางงามรุ่นพี่นะคะ แล้วก็เป็น PD ทั้งสองจังหวัดนะคะ ก็อยากจะฝากสาวงามนะคะ ทุกๆท่านนะคะ ไม่มีเวทีไหนอีกแล้วค่ะ ที่จะให้เราสตรีที่ผ่านการสมรสแล้วนะคะ ให้มากเท่ากับเวทีนี้นะคะ สาวๆทุกคนนะคะ ติดต่อมาต้องเป็นเวทีนี้เท่านั้นนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ ขอให้สตรีทุกท่านนะคะ อย่าปิดโอกาสตัวเองนะคะ ฝากไว้นะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านสมัครในวันนี้เลยค่ะ โดยเฉพาะจังหวัดกาญจนบุรีและสุพรรณบุรีค่ะ ยินดีเป็นพี่เลี้ยงนะคะ สอนทุกอย่างให้คุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
สุดท้ายค่ะ ฝากเวที Mrs. Thailand World ค่ะ เป็นเวทีประกวดนางงามที่ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของความงามแต่อย่างเดียว แต่เป็นความงามที่มาจากข้างในส่งสู่ภายนอกนะคะ เราผนึกกำลังกันนะคะ ปีนี้เราเปิดรับเปิดโอกาสให้ทุกๆจังหวัดเข้าถึงเวที Mrs. Thailand World เพื่อสร้างแรงบันดาลใจและ Inspiration ให้กับสตรีทั่วประเทศค่ะ